สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาบอกเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ LINE ChatBot นะครับ หรือว่า LINE Official Account นะครับ ในจุดหนึ่งที่เกิดปัญหากันนะครับ แล้วก็มีการถามผมมา ประมาณหนึ่งนะครับนี่คือในเรื่องของการที่เราจะเก็บ User Profile นะครับ ให้แต่ละคนที่เข้ามาใน LINE ChatBot ของเรานะครับ แล้วเราก็เก็บ User ของเขานะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนก็ ดีนะครับ หรือจะเป็นการล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะต้องมีการเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วบังเอิญว่านะครับ มันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้นะฮะก็คือว่า เวลาที่เขาเข้ามาใน LINE ChatBot แล้วนะครับ เราเก็บข้อมูลเขาไปหนึ่ง record พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำอะไรก็สักอย่างนะใน LINE ChatBot ของเรา เสร็จแล้วเขากลับเข้ามาใหม่อีกทีนึง มันก็ถูกบันทึกเข้าไปอีกหนึ่ง record นะครับ คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าบุคคลคนเดียวนะครับ อยู่ในเอ่อ record ของใน Google Sheet ของเรานะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็มีเกิดเรียกว่าซ้ำนะครับ มีข้อมูลซ้ำกันนี่แหละ แต่เราเนี่ยอยากจะตัดข้อมูลที่มันซ้ำกันออกไปนะครับ โดยให้มันตัดแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ใครจะเข้ามากี่ครั้งก็แล้วแต่ หรือมีการล็อกอินไปกี่ครั้ง หรือมีการลงทะเบียนเข้าไปกี่ครั้งก็ตามนะครับ ก็จะให้เหลือแค่หนึ่ง record record ที่เป็น record ล่าสุดเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ พอสิ่งที่ เพราะถ้ามันมีข้อมูลซ้ำๆเนี่ยแน่นอนว่าในฐานข้อมูลเรามันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมันก็จะเริ่มมี ความหนักความหน่วงของตัวไฟล์ ซึ่งมันก็มีความสิ้นเปลืองพื้นที่ของเราโดยใช่เหตุนะครับ คราวนี้เราก็จะเอาโค้ดนะครับ ในการประยุกต์ใช้นะในการประยุกต์ใช้ของเพื่อนในแต่ละคนเนี่ย ตรงโค้ดตรงนี้นะ ผมจะเอามาให้สำหรับคนที่ใช้ Google Sheet นะครับ Google Sheet ไม่ว่าจะเอา Google Sheet ไปทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีข้อมูลเยอะและข้อมูลซ้ำนะครับ ให้ระบบมันตัดออกไปเอง ให้เหลือเพียงแค่หนึ่ง record เท่านั้นนะครับ ในโค้ดตรงนี้นะครับ ผมจะ โชว์ให้เห็นตรงที่หน้าจอนะครับ เพื่อนๆก็ทำการ pause ไว้ได้เลยนะครับว่า สูตรหรือโค้ดนี้นะครับ เอาไปใช้ยังไงแล้วเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ในตัวโค้ดให้เห็นนะครับว่าความหมายของมันคืออะไรนะ เพื่อนๆจะสามารถเอาส่วนประกอบแค่ส่วนหนึ่งเอาไปใช้นะครับ ซึ่งในภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของโค้ดที่ผมเอามาใช้นะ มันก็อาจจะมีส่วนเกินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้ามาปนด้วยนะ แต่ที่เราจะเอามาใช้ก็คือส่วนที่เป็น ตัว var นะครับ แล้วก็ที่เขียนว่า last row นะ แล้วก็ที่มันเป็นเท่ากับ sheet get last row นะครับ ก็คือความหมายของมันก็คือว่าไปหาบรรทัดที่อยู่ล่าสุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา for loop for loop ก็คือตัว for นี่แหละ เสร็จแล้วก็เราก็เปิดฟังก์ชันมัน ตัว var นะครับ i เท่ากับ last row ความหมายของมันก็คือว่า ตัวแปรนะครับ ตัวแปร i เนี่ยถ้าเป็นบรรทัดสุดท้ายหรือบรรทัดล่าสุดนะครับ แล้วก็ถ้า i มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ก็คือถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มมามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้ทำการ มีเงื่อนไขอ่ะพอมีเงื่อนไขถัดมานะครับ ก็คือการเปิด if เป็นฟังก์ชัน if ใน if นะครับก็จะมีบอกว่าถ้าชีตนี้นะครับ ในบรรทัดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นล่าสุดนะครับ แล้วมีคอมมาหนึ่ง หนึ่งนี่ความหมายของมันก็คือ row นะเออไม่ใช่คอลัมน์ครับคอลัมน์คอลัมน์ที่เป็น A B C D อ่ะแบบนี้เขาเรียกว่าคอลัมน์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไป get value ก็คือ get value ที่เอาค่านั้นที่เราไปเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มันวิ่งหามีกี่ record ก็แล้วแต่มันก็จะวิ่งไปหาข้อมูลที่เป็นล่าสุดนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็เปิดตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ var นะครับ เท่ากับเอ่อ var j เนี่ยเท่ากับ i บวกหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่า i ตัว last row ของเรานะครับ ตัวที่มันวิ่งหาทั้งหมดเลยเนี่ย เจอมากกว่าหนึ่งนะครับ ในคำสั่งตรงนี้ถัดมาก็คือเป็นการฟังก์ชัน remove ที่เป็น duplicate นะครับ ก็คือการลบตัวที่มันซ้ำออกเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือสูตรที่เราจะเอานำไปใช้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ใน Google Sheet นะครับ ก็เอามาให้มันสามารถลบอัตโนมัติก็ได้ แต่ในส่วนที่เราจะเอาไปใช้ก็คือตั้งแต่ตัวที่เป็นเขียนว่า var last row นะครับ ถ้านับจากข้างล่างก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรทัดที่ หก จากข้างล่างนะ ตรงนี้นะครับ จนถึงคำว่าเบรกเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปลบไล่ไปเรื่อย ถ้าเราสมมติว่าเราไม่เอาเบรกไปด้วยนะ มันจะหา แล้วมันก็จะลบไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างโค้ดนะครับ จริงๆเนี่ยไอ้วิธีการที่มันเห็นแล้วซ้ำนะครับ พอซ้ำแล้วก็ให้ลบออกเนี่ย มันมีค่อนข้างเยอะ มันมีการเขียนสูตรหรือเขียนโค้ดเนี่ยออกมาหลายแบบนะครับ แต่อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าในโค้ดรวมทั้งหมดที่ผมใช้ในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือ ผมจะทำเรื่องของคนที่เข้ามาในบอทนะครับ พอคนที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาหรือใน ในการเพิ่มเพื่อนใน LINE Official Account เนี่ยมันคือ follow follow คือการกดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ มันก็จะเจอ type ที่เรียกว่า follow ก็คือมันก็จะไป get ตัวที่เป็น user profile เช่น ชื่อ user ไอ ดี แล้วก็ที่เป็น display name status นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาอยู่ในเรื่องของโปรไฟล์นั่นก็คือตัว language นะครับ ก็คือภาษาของเครื่องที่ใช้ก็คือไม่ว่าจะเพื่อนๆจะใช้ภาษาไหนอยู่นะครับ ตัวระบบก็จะสามารถจับได้ว่า user คนนั้นใช้ภาษาอะไรในของเครื่องที่เราใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นการเก็บข้อมูลแล้วแต่ว่าคนที่จะเขียนระบบนะครับ ในเขียน LINE Official เขาเนี่ยจะเก็บ user ของแต่ละคนมาไว้เนี่ยจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็แล้วแต่เรื่องของเราที่เราจะทำนะครับ ก็ เอาไว้เป็นฐานข้อมูล เก็บเอาไว้เราจะไปทำอะไรใช่ไหมครับ ตัวอย่างนะครับ ก็เช่น อย่างสมมติว่าบางทีเราอยากจะมีเรามีนักเรียนนะครับ ในห้องมีประมาณ ห้าสิบ คน แต่จะมาให้นักเรียนทุกคนมานั่งกรอกมานั่งพิมพ์อะไรมันก็เสียเวลานะครับ เราก็ใช้วิธีการจับจาก follow เนี่ยแหละ ให้เขา add เข้ามาเราก็จะได้ฐานข้อมูลนั้นเก็บไว้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราจะเอาไป match อะไรเราจะไปเชื่อมต่ออะไรก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ แต่วันนี้เทคนิคของเราก็คือการเก็บข้อมูลเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันซ้ำกันนะครับ ถ้าเจอซ้ำให้ลบทิ้งแบบมานี้เลยนะ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตัว var นะ last row จนถึงเบรกนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะเอาไปใช้ได้กับหลายๆเรื่องนะครับ แต่ส่วนด้านบนที่เห็นเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะครับ มันเป็นส่วนแค่ส่วนประกอบของส่วนหนึ่งของ LINE ChatBot ของผมนั่นเอง แต่วันนี้เราเอาเทคนิคตรงนี้เอามาใช้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เขียนโค้ดในภาษาอื่นนะครับ ก็ลองมาพูดคุยหรือทักทายได้นะครับ หรือว่าจะมาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะ หรือจะเข้ากลุ่มมาเพื่อถาม ตรงนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาคอยช่วยตอบนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ มันมีวิธีประยุกต์อะไรอีกมากมายนะ ถ้าอยากจะได้ข่าวสารหรือเทคนิคอะไรดีๆ หรือว่ามีเรื่องราวอัปเดตณปัจจุบันนะครับ ก็อย่าลืมช่องนี้นะครับ iton five วันนี้ก็คงจะมีเนื้อหาในการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับลองเอาไปประยุกต์ดู อย่าลืมนะครับ เวลาเขียนโค้ด ถ้าอยากจะได้โค้ดนี้ pause วิดีโอนี้ไว้นะครับ คลิปนี้ไว้เลย แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปอยู่ในส่วนไหน จะไปอยู่ในส่วนของเงื่อนไข หรือเราจะเอามาเป็น main ก็แล้วแต่เราเลยนะฮะ วันนี้ก็คงจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ